Memory นะครับ ปกติเขาจะ ทำคอนมาในรังนวัตกรรม แล้วก็เอา เอารวงผึ้งใส่ตัวนี้ที่เป็นลวด แล้วก็ยางรัด แล้วก็ <coughs> วางเงี้ย <coughs> วางเงี้ยอย่างนี้นะครับ <coughs> ตอนนี้ผมมาคิดนวัตกรรมใหม่ ซึ่งก็ไม่ใหม่หรอกคนอื่นเขาทำก่อนแล้ว แต่ว่า ผมจะ modify รังเอาไม้มาใส่ข้างตัวนี้แทน ตัวนี้จะไม่ได้ใช้งานละ แต่ก็ไว้ใช้ได้ถ้าอยากจะใช้ แล้วก็หาไม้ไม้ไผ่หรือไม้อะไรก็ได้ จะมาตัดที่จะวางคอน นะ ก็คือใช้เสียบรวงเลย เสียบรวงเลยง่ายกว่า เสียบรวงสองอันแล้วก็วางเสียบเสียบแล้วสมมุติว่ามันมี รวงหนึ่งอันสองอันสามอันใช่ไหม ก็เสียบเสียบร้อยเหมือนร้อยปิ้งปลาเลย แล้วก็เอาวางนี่วางนี่นะ ดูถ้าจะง่ายกว่ากัน นะครับ แล้วก็ไม่ไม่เกะกะไม่วุ่นวายไม่ ยุ่งยากนะไวดีด้วย ถ้าใส่คอนตัวนี้นี่รู้สึกว่า มัน ผมว่ามัน ขั้นตอนยุ่งยากอุปกรณ์ลวดเลือดอะไรเยอะแยะ แต่นี่ดีกว่าเลยเอาไม้เสียบวางวาง นี่เลย นะครับ เดี๋ยวถ้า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 ทำแล้วเดี๋ยวเดี๋ยว ทำให้ดู นะครับ สมมุติว่าเป็นรวงผึ้งนะ เราก็จะเอาไม้เสียบใช่ป่ะ แล้วก็วาง นะ ตกลงมันลำบากกว่ากันหรือว่ามันง่ายกว่ากันวะเนี่ย เออ แต่มันก็ต้องได้จับสองมือนี้พอดีว่ามันต้องจับกล้องมือหนึ่งอะนะ นะ ต้องได้จับกล้องมือหนึ่ง ดังนั้นก็ก็ต้องอยู่ประมาณนี้นะครับ <coughs> ก็ให้ อันนี้มันติดกับผนังพอดี ถ้าอย่างนี้ผมว่ามันจะ work กว่าตรงไหนตรงที่ว่าคอน คอนหน้านะคอนหน้าเนี่ย มันจะบังนี่ มันจะบังรูเข้าออกใช่ไหมถ้าหลายๆคอนใช่ไหมมันก็จะบัง แต่ถ้าเราใช้ไม้แค่สองอันนะมีหลายๆรวงใช่ป่ะ ก็เสียบเสียบเสียบไปเลย <coughs> ก็เสียบ วางอย่างนี้เลย จะทำวางอย่างเงี้ย ก็น่าจะดู work ดีนะครับ ไม่ก็ไม่มีอะไรบังหน้า นะ เอ้ยเซาะร่องดีมั้งนี่ เซาะร่องให้เขาให้ไม้อยู่เออเซาะร่องสักหน่อยหนึ่ง ดูว่ามันไม่ยุ่งยากกลายเป็นยุ่งยากแต่ไม่เป็นไร ก็ว่างก็เซาะร่อง